5 ข้อที่องค์กรที่จะประสบความสำเร็จต้องมีนะครับ ข้อที่ 1 ครับ การเข้าใจความเปลี่ยนแปลง ทำไมเราพูดถึงคำว่าความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้บอกต้องเปลี่ยนให้เร็ว เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างในองค์กรอาจจะดีอยู่แล้ว หรือว่าบางอย่างอาจจะต้องรีบเปลี่ยนมากๆ การเข้าใจการเปลี่ยนแปลง คือเราต้องรู้ว่าอะไรที่ควรจะเปลี่ยน และอะไรที่ไม่ควรจะเปลี่ยน เพราะบางครั้งพยายามจะเปลี่ยนทุกอย่าง บางอย่างอาจจะดีอยู่แล้ว และเราไปเปลี่ยนมันเลยทำให้ทุกอย่างคล้ายกับว่าต้องทำทั้งหมดใหม่ หรือว่าไม่ยอมเปลี่ยนอะไรเลย สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าทุกอย่างเหมือนเดิม และตามคนอื่นไม่ทัน ข้อที่2นะครับ เราต้องมีวิสัยทัศน์ แน่นอนครับทุกองค์กรต้องมีวิสัยทัศน์องค์กรว่าอยากจะเป็นอะไร เพราะอะไรถึงต้องมีวิสัยทัศน์ เพราะว่าเราจะไม่ทำงานไปแต่ละวันเป็นวันๆแต่เราจะรู้ว่าทุกๆวันคือส่วนประกอบของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่บางอย่าง ที่มาจากวิสัยทัศน์ของผู้นำองค์กร หรือบางองค์กรอาจจะมาจากทุกคนในองค์กร หรือบางองค์กรเราจะเห็นว่า DNA ขององค์กรเรากำลังนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่า จะทำให้ทุกๆคนมองเห็นว่าเส้นทางของธุรกิจนี้จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกหรือประเทศนี้อย่างไรบ้าง ข้อที่ 3 ครับ กล้าตัดสินใจหนึ่งสิ่งที่ผู้นำองค์กรหรือจริง ๆ แล้วทุกๆ คนในองค์กรก็ควรจะต้องมีนะครับ เพราะว่าการที่เราไม่ตัดสินใจไม่ได้แปลว่าเราไม่ตัดสินใจนะ เพราะบางครั้งที่เรายังไม่ตัดสินใจ หรือว่าทำให้การตัดสินใจนั้นช้าลง สิ่งที่เราเสียไปแน่ ๆ คือเวลา เพราะจริง ๆ แล้วเราต้องตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทุกๆการกระทำหรือทุกๆการตัดสินใจ ขอให้มีความกล้าอยู่ในนั้น ข้อที่4นะครับคือการเข้าใจในความแตกต่าง เพราะอะไรเราถึงดึงเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าคนในองค์กรแต่ละคนไม่เหมือนกัน การเติบโตสไตล์การทำงาน วิถีชีวิต ความต้องการ ความเข้าใจโลก ความเข้าใจในงาน ความเข้าใจในคน แต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมอยากให้คนในองค์กรทุกคนมีโอกาสได้มองเห็นความแตกต่างเหล่านี้ว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม เราคงไม่สามารถใช้คนหนึ่งประเภททำงานทุกประเภทได้ ขอให้เราเห็นคุณค่าของความแตกต่างของทุกๆคน ที่ทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าเราจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเจ้านาย เป็นลูกน้อง ถ้าเราเห็นความแตกต่างของเพื่อนเรา เห็นความแตกต่างของเจ้านายเรา หรือเห็นความแตกต่างของเรา ว่าเรามีบางสิ่งที่เขาอาจจะไม่มี และเขาอาจจะมีบางสิ่งที่เราเองก็อาจจะไม่มี ถ้าเราเห็นคุณค่าของความแตกต่าง องค์กรของเราครับ จะสามารถเดินหน้าไปได้มากกว่าองค์กรที่บอกว่าเธอต้องเป็นเหมือนเหมือนกันทั้งหมดได้อย่างแน่นอน ข้อที่5นะครับก็คือสร้างคนให้คนสร้างงาน บางคนบอกว่าระบบการทำงานจะสร้างคน แต่จริงๆแล้ว ระบบการทำงานอาจจะไม่ได้สร้างคนจริงๆก็ได้ แต่ที่แน่ๆ คนที่มีศักยภาพจะเป็นคนที่สร้างระบบที่ดีและมีศักยภาพได้อย่างแน่นอน เรามีความเชื่อว่าเขาสามารถพัฒนาให้ดีและเก่งขึ้นได้ การสร้างคนให้คนสร้างงาน สิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเราขับเคลื่อนองค์กรด้วยคน ต่อให้คุณบอกว่ายุคต่อไปจะมี AI มาทำงานต่างๆนานา แล้วใครล่ะที่จะเป็นคนที่ควบคุม AI เหล่านั้น ถึงมีคนบอกว่าเดี๋ยว AI มันจะควบคุมตัวเองได้ แต่ก่อนที่จะควบคุมตัวเองได้ ใครล่ะเป็นคนที่ป้อนข้อมูลเหล่านั้นเข้าไปให้ AI พวกนี้ ไม่ใช่คนหรอกเหรอครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนคือทรัพยากรที่สำคัญมากๆ คน เรียกว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดที่ขับเคลื่อนองค์กรของเรา เพราะฉะนั้นสร้างคน ให้ดีเพื่อให้คนเหล่านั้นสร้างผลงานที่ดี ดูแลคนให้ดี เพื่อให้เขาดูแลงานของเราให้ดี อันนี้คือข้อสุดท้ายที่เราให้ความสำคัญมากที่สุด และนี่คือ 5 ข้อ ที่จะทำให้บริษัทของคุณหรือองค์กรของคุณประสบความสำเร็จยิ่งกว่า